ค่ะ วันนี้ก็ ใกล้วันปีใหม่แล้ว เราก็จะมาสอนห่อของขวัญกันนะ เย้ ก็ ไปดูอุปกรณ์กันเลย ถ้ามีเสียงรบกวนก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ อย่างแรกก็เป็น กล่องใส่ของขวัญ เป็นกล่องรองเท้าหรือกล่องอะไรก็ได้นะ แล้วก็จะเป็นของขวัญ อันนี้เราเอาเป็นหนังสือนะ เราซื้อจากร้าน เราซื้อจาก C1 นะคะ ก็กลับกล้องแป๊บหนึ่ง ซื้อจาก C1 นะ นี่นะคะ คือมันลดราคานะ แล้วของที่เราจะใส่นะคะ ต้องให้พอดีกับกล่องด้วยนะ ของขวัญนะคะ แล้วก็จะเป็นโบติด โบใส่ชวิงชวิงเลยนะ <laughs> เป็นโบสีทองนะ แล้วก็เป็นสกอตเทปนะคะ แล้วก็จะเป็น <coughs> กรรไกรกับไม้กรรไกรนะคะ กับคัตเตอร์ ที่จริงต้องใช้ไม้บรรทัดด้วยหรือ คือเราลืมหยิบขึ้นมาก็ไม่เป็นไรนะคะ เป็นกรรไกรกับไม้บรรทัด แล้วก็เป็นกระดาน นะ แล้วก็เป็นที่ห่อของขวัญนะ อันนี้ของแถมแล้วแต่เลยนะคะ ก็ไปดูวิธีทำกันเลย ก็เนื่องในวันปีใหม่นะคะ ก็ คือเราอยากจะทำอะไรให้ใครบ้างเนาะ ก็อันนี้เราห่อของขวัญไปจับฉลากที่โรงเรียนนั่นเอง ก็ มาดูวิธีทำนะคะ ก่อนแรกก็ต้อง ลืมอีกอย่างนึงนะคะ อย่าลืมปากกาหรือดินสอนั่นเองนะ กระดาษที่เราใช้ก็จะเป็นกระดาษห่อของขวัญนะ แล้วก็ต้องวัดกล่องก่อนนะคะว่ามันไซส์ขนาดไหน ก็คลิปนี้อาจจะยาวนานเส้นนะนิดนึงนะ ถามว่าเราเคยห่อของขวัญไหม เคยนะคะ แล้วก็ห่อไม่ค่อยเป็นนะ แต่ว่าดูจากแม่มาแล้วก็พอได้อยู่นะ โอเคค่ะ <coughs> เราต้องทาบเผื่อไว้ก่อนนะคะ สักประมาณนี้ จุดนี้นะคะ นี่เลย ขีดเอาไว้ ทุกคนอาจจะไม่เห็น อุ้ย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  นะคะ ก็อาจจะเห็นหน้าเราแล้วก็ไม่เป็นไรนะ เห็นหรือเปล่า เดี๋ยว ดูก่อน คือตั้งไม่ค่อยได้อะ เดี๋ยวก่อนนะคะ ค่ะ ก็วัดได้แล้วนะคะ วัดตรงจุดนี้เลยนะ วัดด้านบนแบบนี้นะคะ ก็แล้วแต่ของขวัญที่คุณจะนี่นะ แล้วก็ อะไรอ่ะ แบบนี้ด้วยนะ ติ๊กเอาไว้เลยนะคะ ก็ประมาณนี้พับไปก่อน ประมาณนี้นะคะ โอเค ก็ติ๊กเรียบร้อยแล้วนะ พับไปก่อนนะคะ พับเป็นแบบรอยนะ เห็นไหมเอ่ยนี่นะคะ พับเป็นแบบรอยเลย ตามนี้เลยนะ เดี๋ยวก่อนนะคะ ก็ขอไปวัดก่อนนะ มันจะยาว ค่ะขั้นตอนต่อไปก็ตัดนะ ก็ขอไปตัดก่อนนะ ก็อาจจะพูดซ้ำหรือเปล่าก็ไม่รู้ ก็ขั้นตอนนี้ให้ผู้ปกครองช่วยก็ได้นะ ก็ตัดเสร็จแล้วนะคะ ก็ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็ เอาเจ้าของขวัญนะที่เราจะใช้จับฉลากนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ต้องให้พอดีกับกล่องนะ คือที่จริงก็ไม่พอได้แหละนะคะ นี่นะ ก็ใส่แล้วนะ เราจะแถมไปด้วยนะ แถม ปากกาไป2แท่งนะ ไอเนี้ยนะคะ ไม่ต้องทำตามเราก็ได้นะ ก็ไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลย ค่ะ ก็เราอาจจะเขียนคำอวยพรไปให้ผู้รับด้วยนะคะ ก็ เนี่ย อย่างเช่นเราเอาไปจับฉลากนะคะ ก็เขียนตรงกล่องไปหรือจะเขียนใส่กระดาษไปก็ได้นะคะ โอเค ก็ เราก็ปิด กล่อง แล้วก็มาถึงขั้นตอนการห่อกันเลย เย้กันนะคะ ก็ไปดูขั้นตอนการห่อกันเลย ค่ะ ก็แผ่บางนะคะ แผ่กระดาษที่เราตัดเสร็จแล้วนะคะ ห่อนะคะ ก็เอากล่องของขวัญมาไว้บน ไอ้นี่เลยนะ บนกระดาษห่อของขวัญของเรานะ ก็ <coughs> อาจจะห่อแบบนี้นะ ก็ขอวัดก่อนนะ เราจะห่อให้เท่ากันนะคะ เท่ากันหรือเปล่า ไม่น่าจะเท่า เราเอาด้านนี้นี่นะ นะคะ ก็ขอไปติดสกอตเทปก่อนนะ แป๊บนึง ขั้นตอนการห่อก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ เราต้องเอา กล่องห่อของขวัญนะคะ คว่ำลง เอาด้านหลังขึ้นนะคะ เอาด้านหน้าลง แล้วเราก็พับแบบนี้เลยนะ แล้วก็ติดสกอตเทป เอาสกอตเทปนี่ติดนะคะ ก็ขอไปติดก่อนนะ ค่ะ ได้แบบนี้แล้วนะ แล้วก็ ติดแบบนี้เสร็จแล้วใช่ไหม มันจะเป็นรูปร่างทรงแบบยาวๆนะคะ เราเอาด้านแบบนี้ นะคะ ที่เป็นรอย เราต้องพับให้เข้ากันก่อนว่ามันเท่ากันไหมนะ ก็วัดได้เสร็จแล้วนะคะ มันจะมีสองด้านใช่ไหม เราก็เอา สอนด้านนี้ ลงเลยนะ ก็ขอไปทำให้ดูก่อนนะ เดี๋ยว ก็ พับแบบนี้นะ เดี๋ยวขอให้ทำให้เสร็จแล้วค่อยดูอีกทีนะ ก็ติดตรงนี้เลยนะ แล้วพับได้แบบนี้แล้วนะ คือเอาเข้านะคะ ก็ขอไปติดสกอตเทปก่อน ติดด้านนี้เสร็จแล้วนะคะ ก็พับอันนี้ขึ้นให้แน่นเลยนะ จะเป็นแบบนี้ เอาสกอตเทปติด นะคะ พยายามพับให้มันดูสวยๆหน่อยนะ คือเราเป็นเด็กเราจะทำอะไรได้มากอะเนาะ ก็ขอไปติดก่อนนะ คือติดตรงเนี้ยให้มันนี่เลย แล้วก็มาดูตอนเสร็จสองข้างอีกทีเลยนะคะ ค่ะก็จะได้ ประมาณนี้นะคะ นี่เลย เย้ ได้ประมาณนี้เลยนะ ก็อาจจะห่อไม่ค่อยสวยนะ สามารถห่อเองได้เลยนะ ทำตามคลิปเลยนะ ก็โอเค เหลือขั้นตอนการติดโบนะ ก็ถ้าใครซื้อแบบโบจากเซเว่นมันเขาก็จะมีแบบนี้ให้ ถ้าไม่มีก็ติดกาวสองหน้า เองเลยนะคะ ก็ โอ้ my god โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย แป๊บนึงนะ เกิดข้อผิดพลาดนิดนึงขอไปแกะไอ้นี่ก่อนนะ ก็แกะ กาวสองหน้าออกแล้วนะ จะเป็นประมาณนี้นะ แป๊บนึง นี่นะคะ ก็จะแปะตรงไหนก็ได้ นะคะ ก็ ด้านแบบนี้จะอยู่ด้านล่างนะ ด้านที่ติดสกอตเทป ด้าน เรียบๆจะอยู่ข้างบนแบบนี้นะคะ เราจะติดโบด้านไหนก็แล้วแต่เลยนะ ก็มาดูตอนเสร็จกันเลย ค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะ ของขวัญของเรา ของขวัญของเรานะ ที่จะเอาไปจับฉลากโรงเรียน เย่ เสร็จแล้วนะคะ ก็เพื่อนๆก็ลองไปกลับไปทำที่บ้านได้นะ นี่นะคะ ก็อาจจะไม่ดีเท่าไหร่นะ รกมากเลยทำบนที่นอน นะคะ ก็เสร็จแล้ว คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะคะ ก็แค่ห่อของขวัญเปลืองเวลา เนาะ ก็ดูเอาความรู้เนาะ สำหรับห่อของขวัญ ก็โบกแล้วก็จะติดให้แน่นหน่อย โบนี่นะคะ เราไปซื้อจากเซเว่นนะ ราคา 15 บาท แพงๆ แล้วก็เสร็จแล้วนะคะของขวัญของเรา บ๊ายบาย สำหรับคลิปนี้ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ด้วยนะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ ก็ตามนั้นเลยนะคะ ก็ไปจริงๆแล้ว บ๊ายบายนะคะ